สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เรามาวาดรูปง่ายๆกันนะครับ เอาเป็นรูป เพนกวินนะครับ เพนกวินออกมา เพนกวินเป็นอะไร เป็นนกหรือเปล่า ออกลูกเป็นไข่ใช่ไหม ทำออกลูกเป็นไข่เราก็วาดไข่นะครับ แล้วยังไงต่อ วาดไข่เสร็จแล้วก็ มีเท้าโผล่ออกมาจากไข่นะครับ มีเท้าโผล่ออกมาจากไข่เป็นหยักๆ มีสามนิ้ว ตรงไข่มีลาย โค้งโค้ง มีตาโตโต แล้วก็ เป็นตาดำนะครับ มีแววตาด้วย เป็นตาดำมีแววตา แล้วก็เป็นปากนะครับ ปากก็วาดเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยม ครบแล้วยังเอ่ย เพนกวิน เพนกวินต้องมีปีกด้วยนะครับ วาดปีกให้เพนกวินด้วย ยกปีกขึ้นมาเท้าสะเอวนะครับ โอ้ ปีกไม่เท่ากันนะครับ ใครบอกว่าวาดง่ายใช่ไหม วาดปีกไม่เท่ากัน ก็ไม่ได้ แปลว่ามันก็ไม่ได้วาดง่ายนะครับ มันก็วาดยากอยู่นะครับ อ่า สมมุติว่าเท่ากันแล้ว ดีไหม เติมผมให้เพนกวินด้วยนะครับ นี่ ง่ายไหมเอ่ย คราวนี้เราก็มาตัดเส้นกันนะครับ ก็จะมีรูปที่วาดยากบ้างง่ายบ้างสลับกันไปนะครับสำหรับช่องนี้ เพราะว่า เราก็มีน้องๆมาดูในหลายระดับเนาะ บางคนก็ พอจะวาดรูปเป็นแล้ว ก็อาจจะฝึกวาดรูปที่ยากขึ้น บางคนที่หัดวาดรูปใหม่ๆ ก็ต้องหัดวาดรูปที่ง่ายๆก่อนนะครับ ไปวาดรูปยากเลยแล้วเดี๋ยวจะ วาดไม่ได้เนาะ แล้วก็จะท้อ ตาดำนะครับ วาดตาดำ คราวนี้ก็ใช้ปากกาที่เส้นเล็กลงนะครับ วาดเป็นตาขาว เติมคิ้วให้ด้วยก็ได้ คราวนี้ก็ ปึ๊บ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 เป็น ตรงขาวๆที่ท้องนะครับ ปึ๊บ แหม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพนกวินง่ายๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ